มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ปัญหาโลกแตกครับ กินกับข้าวบนรถครับเหม็นมากครับ เวลาขับรถ ทางไกลนี่ครับ พอดีไปเจอตัวนี้มาครับ เห็นเขารีวิวกันใน TikTok ก็เลยลองสั่งมาดูครับ กระปุกละประมาณเฉลี่ยประมาณ ไม่ถึง100ครับ ประมาณ80 บาท 60 บาท ประมาณนี้ครับ วิธีใช้งานของมันก็ง่ายๆครับนี่ครับ เสียบไปครับ เขาแถมมาให้ มาลองกันดูครับ ว่ามันจะจริงไหมเขย่าเขย่าก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในช่องแอร์เลยครับ แล้วกดฉีดเข้าไปครับ ฉีดให้โฟมมันล้นออกมาพอประมาณนะครับ โฟมเนี่ยจะกำจัดแบคทีเรียในรถกลิ่นอับ เหมือนเราไปอบโอโซนในรถตามร้านเลยนะครับ อันนี้สามารถทำได้ทุกที่นะครับ ใช้เวลามัน 10-15 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยครับ กลิ่นโฟมเนี่ยเป็นกลิ่นเลมอนนะครับ หอม นะครับ พอเสร็จแล้วก็สตาร์ทน้ำคราบโฟมก็จะไหลออกมาตามท่อแอร์ของเรา เสร็จงานก็เก็บ ง่ายๆครับ ใช้งานเก็บง่ายๆครับนี่ครับ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ